สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะผมได้ฟิวชั่นพาลาดินแสงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ใส่ rune ที่ผมจะให้พาลาดินอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยนะครับ นี่ใส่ให้เรียบร้อยแล้วฮะ rune บางอันก็ยังตีไม่สุด นะครับ อาจจะมีเสียงคนเขาด่าคนอื่นแบบเขาด่ากันก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะเข้าไป ในคลิปนะครับ ก็น้องพาลาดินแสงเนี่ยเป็นตัวที่ผมแบบฟิวชั่นมาแล้วก็อยากได้มากเลยนะครับ แล้วเมื่อภารกิจใหม่นะคะเมื่อเราฟิวชั่น พาลาดินแสงมาได้ มันจะให้แต้มฟรีอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ของทางทอมคอมทูอัดนะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ ก็ผมก็ฟาร์มครบ ห้าร้อย แต้มทุกวันนะครับ นี่ผมก็เลือกไปแล้วนะ เพราะผมใช้คาวโกผมผมก็จะเลือกคาวโกอีกตัวหนึ่งมาเพื่อที่จะใช้นะฮะ นี่เห็นไหมผมก็จะได้รับสกอร์นี้ ฟรีครับผม เมื่อเรารับตรงนั้นเราก็สามารถแลกอันนี้ได้ด้วยดีเห็นไหม แลกเลยนะ ไหนๆก็ได้นะเดี๋ยวเรามาสู่สกอร์ส้มเอ้ยสกอร์ท่ากันเลยนะครับ โอเคผมรับมา เดี๋ยวรู้ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ โอเค ถ้าเอาอะไรก็ได้ของแค่มันผ่านแล้วผมแค่มันอยากได้โจ๊กก่อนโอเค โอ้ โอ้โหไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สกอร์ถ้าไฟขออาร์คไฟหน่อยได้ไหมดีๆหน่อยอะ โถมาดูหมาป่า โอเคผม นั่นแหละ นะที่เหลือผมก็มือแลก Energy มาแลกพวกคริสตัลนะครับ หอคอผมว่าจะรอรอบหน้าเลยนะฮะ แล้วค่อยตีทีเดียวนั่นนี่โอ้ยเว้ย เห็นไหม ที่นี้ น้ำมันก็ ติด เท่าเดิมไปสิบสองผมไม่รู้ว่ารอบหน้าจะมีตัวอะไรบ้าง นะครับโอเคเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปลุยหอในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ